แก้มเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวของบ้าน บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ล้อมรอบด้วยทุ่งนา ทุกเช้าแก้มตื่นแต่เช้า ช่วยแม่หุงข้าว แล้วปั่นจักรยานไปโรงเรียน ระยะทางไม่ไกลมาก แต่ลมเช้าก็แรงพอให้หัวปวดขาไม่ได้เหมือนกัน บางวันแก้มก็แอบบ่นว่าทำไมบ้านเราไม่ย้ายมาอยู่ใกล้ถนนบ้าง แม่ยิ้มบางๆแล้วตอบ ใกล้ถนนน่ะวุ่นวาย อยู่เงียบๆแบบนี้แม่สบายใจ แก้มไม่ตอบอะไร แต่ในใจเธอคิดอีกอย่าง เธออยากไปให้ไกลกว่านี้ ในสมุดวาดรูปของแก้มมีภาพตึกสูงๆกับรถไฟฟ้าที่เธอวาดเองตอนเลิกเรียน เธอเคยเห็นจากทีวีในร้านชำแล้วก็เก็บมาวาด เหมือนเก็บฝันใส่กระดาษไว้ เธอฝันอยากเป็นสถาปนิก อยากวาดบ้าน อยากสร้างอะไรสวยๆให้คนอยู่ วันหนึ่งครูแนะแนวเรียกคุย ถามว่าอยากเรียนต่อไหม แก้มพยักหน้าแรงทันที พอกลับมาบ้าน เธอก็เล่าให้แม่ฟัง ตาเป็นประกายทั้งคู่ แม่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า ถ้าเรียนจบม สามแล้ว แม่ว่าจะให้ช่วยทำนา คำพูดนั้นทำแก้มสะอึก เหมือนฝันมันหล่นลงพื้น แตกกระจาย เธอพยายามอธิบาย พูดถึงทุนเรียนฟรี พูดถึงอาชีพในเมือง แต่แม่ก็ยังยิ้มจางๆ แล้วพูดเบาๆว่า แม่ไม่มีเงินให้แก้มหรอกลูก แก้มมองหน้าแม่ แล้วถามกลับด้วยเสียงสั่นๆ แม่ไม่อยากให้หนูมีชีวิตดีกว่านี้เหรอ คำถามนั้นทำให้แม่ชะงัก แต่ไม่ตอบอะไร แม่แค่ลุกขึ้นแล้วเดินไปตากผ้า แก้มมองตามหลังแม่ ใจมันจุกขึ้นมาเฉยๆ น้ำตาคลอแต่ไม่ยอมไหลออกมา เธอรู้ว่าแม่เหนื่อย แต่เธอก็เหนื่อยกับความฝันที่ไม่มีใครเข้าใจเหมือนกัน คืนนั้นบ้านเงียบกว่าทุกคืน แม่ไม่ได้พูดอะไรอีก ส่วนแก้มก็นอนไม่หลับ เสียงแมลงร้องดังจากท้องนา แต่ในใจแก้มกลับเงียบเหงา เหมือนทุ่งไร้ลม เธอคิดแค่คำเดียวก่อนจะหลับตา หนูต้องไปให้ได้ ไม่ว่าทางไหนก็ตาม หลังจากวันนั้น แก้มเริ่มเงียบลง ไม่ค่อยพูดกับแม่เหมือนก่อน แต่เธอก็ยังลุกเช้า ยังช่วยหุงข้าว ยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในใจก็คิดแต่เรื่องสอบทุน เพราะเป็นทางเดียวที่จะได้ไปเรียนต่อ เธอไม่บอกแม่ ไม่บอกใคร แอบไปสอบตามลำพัง ระหว่างนั่งรอผลสอบ แก้มเอาภาพตึกที่เคยวาดมานั่งมองทุกคืน มันเก่าแล้วขอบกระดาษเริ่มขาด แต่เธอยังพับเก็บไว้อย่างดี ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา จดหมายจากโรงเรียนก็มาถึงบ้าน แก้มได้ทุนเรียนฟรี เธอกระโดดลั่นหน้าบ้าน แม่หันมามองงงๆ ก่อนจะยิ้มตามแบบไม่เต็มใจ แต่ยังไม่ทันจะดีใจนาน โรงเรียนโทรมาบอกว่า ทุนฟรีจริงแต่มีค่าใช้จ่ายจุกจิก ค่าชุดนักเรียนใหม่ ค่ารถไปกลับ ค่าหนังสือพิเศษไม่มีในทุน แก้มนั่งนิ่งอยู่นาน มองจดหมายแล้วหันไปมองแม่ ใจเธอสั่นไปหมด แม่ถามเบาๆว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่ลูก แก้มไม่อยากตอบแต่ก็ต้องตอบ แม่ไม่พูดอะไร แค่เดินเข้ายุ้งข้าวแล้วหายไปนานมาก เย็นวันนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน คนที่ลงมาคือพ่อค้าโรงสี แม่ยกข้าวเปลือกครึ่งหนึ่งในยุ้ง ให้เขาขนขึ้นรถแล้วรับเงินมาใส่กระเป๋าผ้าใบเก่า ตอนที่แม่เดินกลับเข้าบ้าน แก้มเห็นเหงื่อที่หน้าผากกับรอยแดงที่ไหล่แม่ แม่ยื่นเงินให้แก้ม บอกว่าเอาไปซื้อของที่ต้องใช้ แก้มรับไว้แล้วน้ำตาร่วงทันที แม่พูดต่อเบาๆ เงินก้อนนี้แม่เก็บไว้จะซื้อปุ๋ยเดือนหน้า แก้มเงยหน้ามองแม่ แต่ไม่รู้จะพูดอะไร ใจมันแน่นไปหมด คืนนั้นแม่ยังคงหุงข้าว ล้างจาน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แก้มนอนฟังเสียงแมลงเงียบๆ น้ำตาไหลเปื้อนหมอนจนชื้น ตอนที่เธอหลับตา ภาพแม่เดินออกจากยุ้งข้าวยังก้องอยู่ในหัว แล้วคำเดียวที่วนอยู่ในใจแก้ม ก็คือคำว่า หนูจะไม่ทำให้แม่เสียใจ เด็ดขาด วันเดินทางมาถึง แก้มใส่เสื้อเชิ้ตนักเรียนตัวใหม่ กระเป๋าใบเก่าใบเดิม แม่มาส่งที่สถานีรถสองแถว ไม่พูดอะไรเยอะ แค่ลูบหลังเบาๆแล้วบอกให้ดูแลตัวเอง ตอนรถค่อยๆเคลื่อนออก แก้มมองผ่านกระจก เห็นแม่ยืนอยู่จนรถลับสายตา เธอกัดฟันแน่น พยายามไม่ร้องไห้ แต่ใจมันสั่นไม่หยุด เมื่อมาถึงหอพักในเมือง ทุกอย่างดูแปลกตาไปหมด ตึกสูงถนนกว้างคนเดินเร็ว ห้องที่เธออยู่เล็กๆ มีพัดลมตัวเดียวกับหน้าต่างบานเดียว ที่มองออกไปเจอแต่หลังคา คืนแรกในเมือง แก้มนอนฟังเสียงรถผ่านหน้าต่าง มันดังแต่ไม่อบอุ่น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มีสายไม่ได้รับจากแม่สองสาย กับข้อความสั้นๆว่าถึงยังลูก แก้มกดโทรกลับแม่รับทันที เสียงแม่แผ่วๆเหมือนกลัวรบกวนใคร แม่ถามว่าห้องโอเคไหม อาหารพอมีไหม เจอเพื่อนหรือยัง แก้มตอบไปสั้นๆว่า พอได้อยู่ค่ะแล้วก็เงียบ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ แม่เงียบไปพักหนึ่งแล้วพูดว่าแม่คิดถึง แก้มกลั้นน้ำตาไว้แล้วรีบวางสาย วันต่อมาแก้มเริ่มเรียน เริ่มทำความรู้จักเพื่อน แต่ใจก็ยังไม่ค่อยเข้าที่ เพื่อนบางคนแต่งตัวดี ใช้ของแพง พูดเร็วๆฟังไม่ทัน แก้มนั่งมุมเดิมเสมอในห้องเรียน ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรมาก กลัวคนจะมองแปลกๆ ตอนพักกลางวัน เพื่อนบางคนกลับบ้าน บางคนรวมกลุ่มกันไปกินร้านใหญ่ แก้มแอบเปิดกล่องข้าวที่แม่ห่อมาให้ นั่งกินเงียบๆข้างสนามหญ้า แม่ยังคงโทรมาทุกคืน บางวันสายไม่ได้รับ เพราะแก้มหลับไปก่อน บางวันก็กำลังทำการบ้าน หรือไม่ก็แค่เหนื่อยจนไม่อยากพูด แม่ไม่ว่าอะไร แค่ส่งข้อความมาว่า ไม่เป็นไรจ้ะลูกแม่รอได้ แก้มนอนพลิกตัวไปมา ใจมันหน่วงแปลกๆเหมือนมีอะไรแน่นอก เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเมืองไม่ได้อบอุ่นอย่างที่คิด และความฝันมันไม่ได้มีแค่ด้านสวยงาม แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ล้มเลิก เพราะยังจำได้ดีว่า ข้าวเปลือกครึ่งยุ้งมันไม่ควรเสียเปล่า ช่วงเปิดเทอมกลางภาค แก้มเริ่มเข้ากับเพื่อนๆได้มากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มหน้าห้อง เธอเริ่มหัวเราะบ้าง เริ่มกล้าพูดบ้าง แม้บางครั้งยังรู้สึกแปลกๆอยู่ข้างใน ในกลุ่มนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งเรียนอยู่ปีสุดท้ายชื่อเนม พี่เนมพูดน้อย ยิ้มสุภาพ ช่วยงานกิจกรรมบ่อยๆ วันหนึ่งแก้มทำแฟ้มหล่นหน้าห้อง พี่เนมก้มเก็บให้แล้วพูดว่าระวังหน่อยนะน้อง วันนั้นแหละแก้มเก็บไปคิดทั้งคืน หัวใจมันเต้นแรงแบบแปลกๆ หลังจากวันนั้น พี่เนมเริ่มเข้ามาคุยด้วย ถามเรื่องเรียนถามเรื่องบ้าน แก้มตอบแบบเกรงๆ แต่ก็รู้สึกดี เหมือนมีใครสักคนสนใจจริงๆ ทุกเย็นหลังเลิกเรียน พี่เนมจะเดินมาส่งถึงหน้าหอ แล้วเดินกลับไปเงียบๆ แก้มไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง กลัวแม่จะไม่เข้าใจหรือกลัวจะโดนดุ แม่ยังโทรมาเกือบทุกคืน ถามว่าเหนื่อยไหมกินข้าวหรือยังอ่านหนังสือหรือยัง แต่แก้มตอบแค่สั้นๆ ไม่ได้เล่าเรื่องพี่เนม ไม่ได้เล่าว่าใจมันเปลี่ยนไปยังไง พี่เนมเริ่มซื้อขนมมาให้ เริ่มโทรมาถามก่อนนอน เริ่มบอกว่าฝันดีนะ แก้มไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ใจเธอเริ่มอ่อน แต่รู้แค่ว่าเธอรอข้อความของเขาทุกคืน บางคืนแม้แม่จะโทรมา แต่แก้มก็ไม่รับสาย เพราะกำลังคุยกับพี่เนมอยู่ เธอบอกตัวเองว่า ไว้พรุ่งนี้ค่อยโทรกลับก็ได้ เดี๋ยวแม่ก็เข้าใจ แต่พอถึงพรุ่งนี้ก็มีอะไรให้ยุ่งทุกที แล้วการรับสายแม่ก็ค่อยๆหายไป แม่ยังส่งข้อความเหมือนเดิม แต่เริ่มสั้นลงเหมือนไม่อยากรบกวน แก้มไม่ได้ตั้งใจลืมแม่ แค่รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มันมีอะไรให้คิดหลายอย่าง ในใจเธอรู้สึกผิด แต่ก็ห้ามตัวเองไม่ได้ที่จะหลงอยู่ในโลกใบใหม่ โลกที่มีพี่เนมอยู่ด้วย โลกที่แม่ไม่มีโอกาสได้รู้จักเลยแม้แต่นิดเดียว คืนหนึ่งหลังวางสายกับพี่เนม แก้มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเจอข้อความจากแม่ว่า ถ้าหนูไม่ว่างคุยกับแม่ก็ไม่เป็นไรนะลูก ขอแค่หนูสบายดีแม่ก็พอใจแล้ว ช่วงปลายเทอม แก้มเริ่มออกจากหอพักบ่อยขึ้น ไปอ่านหนังสือกับพี่เนม แต่บางครั้งก็ไม่ได้อ่านจริงๆ แค่เดินเล่นกินข้าวแล้วก็กลับดึก เธอเริ่มโกหกแม่บ่อยขึ้นว่าอยู่ห้องอ่านหนังสือทำรายงาน แม่ไม่เคยซัก แค่ถามเบาๆว่าเหนื่อยไหมลูก แล้วก็เงียบไป วันหนึ่งพี่เนมพูดขึ้นมา ถ้าอยู่ด้วยกันจะได้ไม่ต้องแอบไปแอบมา แก้มฟังแล้วใจเต้นแรง ไม่แน่ใจว่าเพราะดีใจหรือกลัว เธอไม่ได้ตอบทันที แต่ในหัวมีเสียงดังขึ้นมาเรื่อยๆว่า หรือถึงเวลาตัดสินใจแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พี่เนมหาห้องไว้ให้ เป็นห้องเล็กๆแถวชานเมือง แก้มย้ายของออกจากหอ บอกกับแม่ว่าโรงเรียนให้ไปฝึกงานที่ต่างอำเภอ แม่ฟังแล้วนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า เอาให้ดีนะลูกแม่เป็นห่วง แก้มไม่มองหน้าแม่ตอนวางสาย กลัวจะพูดอะไรไม่ออก หรือร้องไห้ไปก่อน เธอหิ้วกระเป๋าใบเดียวไปอยู่กับพี่เนม ทิ้งทุกอย่างไว้ที่เดิม แม้แต่หนังสือเรียน ช่วงแรกทุกอย่างดูเหมือนฝัน มีคนทำกับข้าวให้ มีคนคอยถามไถ่ แก้มคิดในใจว่านี่แหละ คือชีวิตที่เธอเลือกเอง ไม่มีใครบังคับ แต่ความจริงมันไม่ได้หวานนาน พี่เนมเริ่มหงุดหงิดง่าย ถามจุกจิกว่าแก้มไปไหนมาบ้าง เงินเริ่มร่อยหรอ พี่เนมออกจากงาน แก้มก็ยังไม่ได้หางานใหม่ เธอเริ่มรู้สึกอึดอัด แต่ไม่กล้ากลับบ้าน เพราะไม่อยากให้แม่ผิดหวัง วันหนึ่งโทรศัพท์แก้มมีสายเข้า เป็นครูเก่าโทรมาถามว่า เรียนต่ออยู่ใช่ไหมลูก แก้มอ้ำอึ้ง พูดไม่ออกแล้วกดวางสายไปเงียบๆ ไม่ถึงชั่วโมงหลังจากนั้น โทรศัพท์แม่ก็ดังขึ้น ครูคนนั้นโทรหาแม่ แม่ยืนอยู่กลางนา มือเปื้อนโคลน ฟังเสียงในสายแล้วนิ่งไปนาน เมื่อวางสาย แม่ทรุดลงช้าๆตรงคันนา หอบหายใจเหมือนคนขาดแรง ไม่มีน้ำตาไหล ไม่มีเสียงร้อง มีแค่ความว่างเปล่าที่เต็มหัวใจ วันนั้นลมในทุ่งนาแรงกว่าทุกวัน แต่แม่ไม่ลุกขึ้น จนแสงสุดท้ายของวันหายไป ส่วนแก้ม นั่งอยู่ในห้องแคบๆกับพี่เนม ไม่รู้เลยว่าแม่เพิ่งรู้ความจริงทั้งหมด แก้มตื่นขึ้นมาในห้องเช่าเล็กๆ มีเสียงคนข้างห้องเปิดทีวีดัง กับเสียงคนทะเลาะกันผ่านกำแพง เธอหันไปมองพี่เนมที่ยังหลับ หันหน้าเข้าผนัง ไม่ห่มผ้าด้วยซ้ำ เมื่อก่อนเคยตื่นมากินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวนี้แค่หันมาทักยังไม่ค่อยมี พี่เนมเริ่มกลับดึก บอกว่าไปหางาน แต่กลับมาทีไรกลิ่นเหล้าก็ลอยมา แก้มเคยถามเบาๆว่า เมื่อไหร่จะเริ่มงานจริงๆ พี่เนมหันมามอง แล้วตอบว่าอย่าเซาซีได้ไหม หลังจากวันนั้น แก้มไม่กล้าถามอีก ได้แต่เก็บคำถามไว้ในใจ เงินที่มีเริ่มหมด ข้าวสารก็เหลือแค่ก้นถุง น้ำปลาเก่าๆยังพอเหลืออยู่ขวดหนึ่ง บางวันแก้มต้องออกไปเดินตลาด ทำทีเหมือนจะซื้อของ แต่จริงๆแค่เดินดูของฟรีชิม เธอเคยฝันอยากเป็นสถาปนิก แต่ตอนนี้มือจับแค่ผ้าเช็ดพื้น กับหม้อที่ดำเก่าเหมือนใจ พี่เนมเริ่มพูดแรงขึ้น เวลาไม่พอใจจะเหวี่ยง บางทีก็ปาแก้วปารองเท้าใส่กำแพง แก้มเริ่มกลัว แต่ยังไม่ไปไหน เพราะเธอคิดว่าเธอเลือกมาเอง ค่าห้องยังต้องจ่าย ข้าวยังต้องกิน แต่แก้มไม่มีรายได้ไม่มีงานไม่มีทางออก วันหนึ่งขณะที่แก้มนั่งเงียบๆในห้อง เธอเปิดกระเป๋าใบเก่าที่เคยใช้ตอนเรียน ข้างในมีกระดาษแผ่นหนึ่ง เป็นภาพตึกที่เธอวาดไว้เมื่อตอนอยู่บ้าน กระดาษเก่าไปเยอะ แต่รอยฝันยังอยู่ตรงนั้น เหมือนตะโกนถามว่าลืมฉันแล้วหรือยัง แก้มก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนกระดาษ ซึมเข้าไปในรูปตึกที่เคยฝันจะสร้าง ตอนเย็นพี่เนมกลับมา แก้มบอกว่าอยากออกไปหางาน แต่โดนดุว่าจะไปก็ไปเลยไม่ต้องกลับมา เธอยืนอยู่หน้าห้อง ใจเต้นแรง ไม่รู้ว่ากลัวคำพูดเขาหรือกลัวตัวเองที่ยังทนอยู่ คืนหนึ่งขณะเธอนั่งอยู่คนเดียว โทรศัพท์มีข้อความเด้งขึ้นมา เป็นชื่อของแม่ แม่ยังอยู่ที่เดิมนะลูก ถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ก็กลับมาได้เสมอ แก้มมองข้อความนั้นอยู่นาน น้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว มือกำโทรศัพท์แน่นเหมือนกลัวหาย ในใจเธอเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าที่เธออยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่ทางของเธอ เธอเริ่มคิดถึงบ้าน คิดถึงข้าวสวยร้อนๆ กับเสียงแม่ที่เคยถามว่ากินอิ่มหรือยังลูก หลายวันผ่านไป แก้มนั่งนิ่งอยู่ในห้องเดิม ใจไม่รู้จะไปต่อยังไง เสียงพี่เนมยังคงดังทุกคืน บางวันก็ด่าบางวันก็เงียบหาย แก้มไม่ได้กลับบ้าน ไม่ได้ติดต่อใคร เหมือนโลกทั้งใบเหลือแค่สี่ผนังกับตัวเอง เธออยากออกไป แต่ก็กลัวคำว่าล้มเหลวจะตามมาทับ เช้าวันหนึ่ง คนส่งพัสดุมายืนหน้าห้อง เรียกชื่อแก้มเสียงดัง แก้มงงๆแต่ก็ไปรับ เปิดดูแล้วพบว่าเป็นกล่องกระดาษเก่าๆ ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ ข้างในมีจดหมายแผ่นหนึ่ง กับผ้าขาวม้าเก่าๆที่แม่เคยใช้เช็ดหน้า ตัวอักษรในจดหมายนั้น คือลายมือของแม่ เขียนเรียบๆไม่มีคำสวยหรู แม่ไม่รู้ว่าตอนนี้หนูอยู่ยังไง แต่แม่ยังปลูกผักอยู่ที่เดิม ยังตื่นเช้าเหมือนเดิม แม่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ว่า ไม่ได้เสียใจที่หนูเลือกเส้นทางของตัวเอง แม่แค่อยากให้หนูรู้ว่า ถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ กลับมาได้เสมอ แม่ยังเก็บข้าวเปลือกไว้นิดหน่อย พอหุงให้หนูกินร้อนๆสักหม้อได้อยู่ แม่รออยู่ที่เดิม ต้นมะม่วงหน้าบ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหน รักเสมอแม่ แก้มนั่งอ่านวนหลายรอบ น้ำตาซึมออกมาไม่หยุด เหมือนเขื่อนที่พังลงช้าๆ เธอเอาผ้าขาวม้าขึ้นมาแนบหน้า กลิ่นแดดกลิ่นดินกลิ่นแม่ยังชัดเหมือนเดิม ใจที่เคยแข็งเริ่มอ่อนลง ความกลัวที่เคยมีเริ่มเงียบไป คืนนั้นแก้มไม่คุยกับพี่เนม ไม่เปิดโทรทัศน์ ไม่แตะโทรศัพท์ เธอนั่งเขียนจดหมายตอบแม่ แม้จะไม่รู้ว่าแม่จะได้อ่านวันไหน แต่เธอเขียนด้วยใจจริง เขียนทุกคำที่เก็บไว้ในอกมานาน แม่ หนูคิดถึงแม่เหลือเกิน หนูไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้ว หนูจะกลับบ้านเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังเขียนเสร็จ แก้มหลับทั้งน้ำตา หลับเหมือนคนที่เริ่มเห็นทางกลับบ้าน และนั่นคือคืนแรกในรอบหลายเดือน ที่เธอฝันถึงรอยยิ้มของแม่อย่างชัดเจน หลังจากเขียนจดหมายตอบแม่ แก้มนั่งคิดทั้งคืนว่าจะกลับยังไงโดยไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินติดตัวมากพอ ไม่มีงานไม่มีเพื่อนที่ไว้ใจได้ ไม่มีแม้แต่ความกล้าเต็มร้อย แต่เธอก็รู้ว่าถ้ายังอยู่แบบนี้ ใจเธอคงพังไปจริงๆสักวัน เช้าวันรุ่งขึ้น แก้มรอให้พี่เนมออกไปข้างนอก แล้วรีบเก็บของใส่เป้เก่าๆใบเดิม ไม่เยอะมาก มีแค่เสื้อผ้าสองถึงสามชุด กับผ้าขาวม้าที่แม่ส่งมาให้ มือเธอสั่นตอนล็อกประตูห้อง หัวใจเต้นแรงเหมือนหนีอะไรสักอย่าง พอออกมาถึงหน้าตึก เธอก็โบกวินมอเตอร์ไซคันแรกที่ผ่านหน้า ลุงวินเป็นคนอายุห้าสิบกว่าๆ หน้าตาใจดี พอเห็นแก้มสีหน้าซีดก็ถามว่าหนูโอเคไหม แก้มไม่ตอบแค่พยักหน้าแล้วบอกว่าไปสถานีรถนะคะ พอลุงวินจอด แก้มล้วงเงินในกระเป๋าเหลือไม่ถึงร้อยบาท เธอยื่นเงินให้ลุงแบบอายๆ ลุงรับแล้วพูดว่า เอาไว้กินข้าวระหว่างทางบ้างก็ได้นะหนู น้ำตาแก้มแทบไหลตรงนั้น เธอไหว้ขอบคุณซ้ำๆก่อนวิ่งเข้าชานชาลา เธอนั่งรถกลับบ้านคนเดียว ถนนสองข้างทางเหมือนเดิม แต่ใจเธอไม่เหมือนเดิมแล้ว ทุกภาพที่ผ่านหน้าต่างรถ เหมือนย้อนกลับไปทีละฉาก ทั้งตอนสอบทุนทั้งตอนลาจากแม่ เธอวางหัวกับกระจก หลับหลับตื่นตื่นไปตลอดทาง ฝันว่ากำลังเดินกลางทุ่งกับแม่ รถวิ่งมาเกือบทั้งวัน กว่าจะถึงตลาดหน้าหมู่บ้าน ฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี แก้มลงจากรถพร้อมเป้ใบเก่า แล้วค่อยๆเดินเท้าเปล่าผ่านทางคันนา เธอมองท้องฟ้าที่เริ่มมืด ลมเย็นๆพัดมาเหมือนกำลังปลอบใจ ฝุ่นแดงๆลอยตามเท้า กลิ่นดินแห้งๆทำให้ใจเธอสั่นขึ้นมาเฉยๆ ระหว่างเดิน แก้มก็คิดวนไปวนมา ว่าแม่จะโกรธไหมจะพูดอะไรบ้าง แต่ลึกๆเธอก็หวังแค่อย่างเดียว ขอแค่ได้เห็นหน้าแม่อีกครั้ง เท่านั้นจริงๆ เมื่อเดินพ้นโค้งสุดท้าย เธอก็เห็นบ้านไม้หลังเดิม มีแสงไฟจากครัวสว่างนวลๆ เสียงหมาเห่าดังลั่น แล้วประตูบ้านก็เปิดออกช้าๆ แก้มยืนนิ่ง ใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ แต่เท้าไม่ยอมก้าวต่อ เธอยืนมองเงาร่างคนที่เดินออกมาช้าๆ ใจเตรียมรับทุกอย่างไว้หมดแล้ว แล้วเสียงที่เธอคิดถึงที่สุดในโลกก็ดังขึ้นเบาๆว่า แม่รอลูกอยู่นานแล้วนะ แก้มยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน ขาไม่กล้าก้าว แต่ใจมันเดินไปถึงแม่แล้ว แม่เดินออกมาช้าๆ เสื้อที่ใส่ยังเป็นตัวเดิม ผ้าถุงเก่าๆลายจางลงกว่าครั้งสุดท้ายที่เจอ แสงไฟจากครัวส่องให้เห็นว่าตาแม่แดงๆ แต่แม่ก็ยังยิ้มให้ กลับมาสักทีนะลูก เสียงแม่เบาๆ แต่ทำเอาใจแก้มสั่นทั้งอก แก้มพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่คอแห้งไปหมด น้ำตากลั้นไม่อยู่ เธอเดินเข้าไปช้าๆ แล้วหยุดตรงหน้าแม่ เหมือนเด็กที่หลงทางกลับบ้าน แม่ไม่ได้ถามว่าไปอยู่ไหนมา ไม่ได้ต่อว่าไม่ได้โกรธ ไม่มีคำว่าเสียใจแม้แต่คำเดียว แม่ยื่นมือออกมา แล้วจับมือลูกแน่นๆ เหมือนกลัวหายไปอีก มือแม่กร้านหยาบ แต่กลับอุ่นกว่าผ้าห่มผืนไหนในโลก แก้มซบหน้าลงกับไหล่แม่ ร้องไห้แบบไม่ต้องอายใคร เหมือนน้ำในใจที่เก็บมานานมันล้นหมดแล้ว แม่ลูบหลังเบาๆ แล้วพูดแค่ว่า กลับมาก็ดีแล้วลูก เรื่องอื่นไว้ค่อยว่ากันทีหลัง ทั้งบ้านเงียบ มีแค่เสียงแมลงกับเสียงลม ที่พัดผ่านต้นมะม่วงหน้าบ้าน แม่จูงมือแก้มเข้าบ้าน ตักข้าวให้ร้อนๆ กับไข่เจียวที่หั่นไว้ตั้งแต่เย็น แก้มนั่งกินข้าวเงียบๆ น้ำตายังไหล แต่รสข้าววันนี้อร่อยที่สุดในชีวิต แม่มองลูกสาวไม่ได้พูดอะไรอีก แค่ยิ้มบางๆแล้วหันไปเก็บจาน คืนนั้นแก้มนอนบนเสื่อผืนเดิม มุ้งเก่าๆยังอยู่ที่เดิม ลมพัดโชยผ่านหน้าต่างไม้ ก่อนจะหลับ เธอหันไปมองแม่ที่นอนอีกมุมหนึ่งของบ้าน ยังเห็นแผ่นหลังผอมๆนั้นขยับเบาๆ แม่ยังอยู่ตรงนี้เสมอ คือประโยคเดียวที่วนอยู่ในหัวแก้มทั้งคืน และเธอรู้แล้วว่า ต่อให้ชีวิตพาไปไกลแค่ไหนที่ตรงนี้ คือบ้านที่แท้จริงของเธอ เช้าตรู่วันถัดมา แก้มตื่นพร้อมเสียงไก่ขัน กับกลิ่นข้าวสุกจากครัว แม่หุงข้าวใส่หม้อดิน มีปลาทูทอดกับน้ำพริกมะขามวางอยู่ข้างๆ แก้มเดินเข้าไปช่วยแม่ มือยังเก้เก้กังกัง แต่ใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น หลังอาหารเช้า แม่แบกจอบไปนา แก้มขอไปด้วย ถึงจะยังไม่ง่ายแต่ก็ไม่บ่น แดดยังแรงเหมือนเดิม ลมยังพัดแรงตอนบ่าย แต่แก้มรู้สึกเหมือนตัวเองได้หายใจเต็มปอดอีกครั้ง เธอช่วยแม่ถอนหญ้า หาบน้ำ เก็บฟาง เหงื่อออกแต่ใจไม่เหนื่อย ตอนพักกลางวัน แม่ยื่นขวดน้ำให้ แก้มหันไปยิ้ม แล้วพูดว่าขอบคุณแม่มากนะ แม่ยิ้มบางๆ ไม่ได้พูดอะไร แต่ตาแม่มีแววอุ่นๆที่พูดแทนทุกอย่าง พอตกเย็น แก้มนั่งมองทุ่งนาเงียบๆ คิดถึงชีวิตที่ผ่านมาเหมือนผ่านไปเร็วมาก เธอเริ่มวางแผนเล็กๆ อยากเปิดสอนพิเศษให้เด็กแถวบ้าน เอาความรู้ที่เคยมีมาใช้ แม่ฟังแล้วนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ถ้าแก้มอยากทำแม่ก็จะช่วย วันต่อมา แก้มหยิบสมุดเก่ามา เขียนหัวข้อวิชา วางแผนอย่างตั้งใจ เธอไม่รู้ว่าจะไปรอดไหม แต่ครั้งนี้เธอไม่กลัว เพราะมีแม่อยู่ข้างๆ แม่พูดเบาๆตอนตากผ้า แม่ไม่ได้เสียใจที่ให้แก้มไปเรียนหรอกลูก แก้มหันไปมอง แม่พูดต่อว่าแม่เสียใจที่ไม่ได้กอดแก้มนานๆเท่านั้นเอง คำพูดนั้นเหมือนเปิดอะไรในใจแก้ม เธอเดินเข้าไปซบไหล่แม่ช้าๆ ลมเย็นๆพัดผ่านใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน เงาไม้ทอดยาวไปถึงลานดิน แก้มหันไปมองฟ้าแล้วพูดในใจว่าหนูจะเริ่มใหม่จากที่นี่แหละ ภาพสุดท้ายของวัน คือแม่กับลูกนั่งกินข้าวด้วยกันบนเสื่อผืนเก่า ไม่มีเสียงหวือหวา ไม่มีคำพูดใหญ่โต มีแค่ความรักเงียบๆที่เต็มบ้านทั้งหลัง แต่ในใจแก้มรู้ดีว่า เรื่องราวของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง